อนุกรมวิธานคืออะไร เรียนไปทำไม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม และผมเน่แล้วนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำนะครับ เป็นรายการของคนที่ไม่รู้จะทำอะไร คิดอะไรได้ ก็ทำไปนะครับผม หลังจากที่พวกเราได้พูดคร่าวๆ เกี่ยวกับเรื่องของการจำแนกสัตว์ ไว้ในคลิปแมงกะพรุนไฟหมวกนักรบโปรตุเกส
และวันนี้ก็มาถึง วันที่เรานั้นจะมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับอนุกรมวิธานกันนะครับ คนมากกว่าครึ่งที่ดูคลิปนี้อยู่
สงสัยปิดคลิปหนีไปแล้วมั้ง ในการจัดหมวดหมู่สิ่งต่างๆนั้น เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันของพวกเรา ยกตัวอย่างเช่น ห้องน้ำ พวกเราก็สามารถบอกได้ว่า ฝั่งไหนเป็นห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิง และใครควรเข้าห้องไหน หรือเมื่อเราอยากจะซื้อของในห้าง เราก็รู้ว่าต้องเดินไปตรงไหนของห้าง ถึงจะเจออาหารสดขาย ตรงไหนเป็นเครื่องสำอาง ตรงไหนเป็นเครื่องครัว เมื่อลองมองดูรอบๆตัวแล้วเนี่ย ก็จะเห็นเองว่าการจัดหมวดหมู่ทำให้เรานั้นเข้าใจได้ว่าเรากำลังพูดถึงอะไร และภายในกลุ่มเดียวกันนั้นมีอะไรเหมือนกันและต่างกันบ้าง แน่นอนว่าในทางชีววิทยาเองก็มีการจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันครับ ซึ่งการจัดหมู่ที่ว่าเนี่ยก็คือศาสตร์ที่เรียกว่าอนุกรมวิธาน หรือ Taxonomy นั่นเอง โดยอนุกรมวิธานอาศัยการจำแนกสิ่งมีชีวิต โดยอาศัยลักษณะร่างกายเป็นตัวจำแนก ทั้งลักษณะที่มองได้ด้วยภายนอกง่ายๆ ไปจนถึงลักษณะที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในสาขาวิชา เช่น รูปร่างของกะโหลก หรือจำนวนแถวเกล็ดของงู เพื่อจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มๆ ซึ่งการจัดหมวดหมู่นั้นจะเริ่มจากการแยกอย่างหยาบๆก่อน และละเอียดลงเรื่อยๆ ตามลำดับขั้น โดยชื่อของลำดับที่ว่าอาจจะคุ้นหูเด็กมัธยมหลายๆคน หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองมาฟังกันดูครับ นั่นคือ Kingdom Phylum Class Order Family Genus Species กลับมานี่ก่อนรู้เลยว่ากำลังจะปิดคลิป แหมปิดมีรอเรือด้วย ถึงแม้จะมีคำแปลกๆโผล่ขึ้นมา แต่พวกเราไม่ใช่ห้องเรียนที่เปิดสไลด์ให้อ่านแบบงงๆ เหมือนอาจารย์สมชายความรู้หาย หรืออาจารย์สมหญิงยานอนหลับ ชื่อสมมุตินะครับ ไม่ต้องไปเสิร์ชหาที่ไหน เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆอธิบายให้ทุกคนได้ฟัง โดยการยกตัวอย่างแล้วกันครับ สิ่งมีชีวิตในภาพนี้จะเป็นตัวอย่างในการจำแนกของเราครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่า ถึงแม้จะไม่เคยเรียนวิชานี้มาก่อน ทุกคนคงรู้ใช่ไหมครับว่า สิ่งมีชีวิตในภาพเป็นสัตว์อย่างแน่นอน ใช่แล้วครับ การบอกว่ามันเป็นสัตว์เนี่ย คือการจำแนกสิ่งมีชีวิตในลำดับที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือลำดับ Kingdom ครับ สัตว์ทุกชนิดจะถูกจำแนกอยู่ใน Kingdom Animalia เป็นไง ฟังแล้วดูง่ายไหม พอจะจำไปสอบได้ไหมฮะ แต่เดี๋ยวก่อน ต่อมาในกลุ่มของสัตว์เองก็จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตน หมี ปะการัง หรือแม้กระทั่งพยาธิเองก็เป็นสัตว์ ทำให้เราต้องจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มย่อยๆอีก ในลำดับที่ชื่อว่าไฟลัม ใน Kingdom Animalia นี้ก็มีอยู่หลากหลายไฟลัมมาก ซึ่งเจ้าสิ่งมีชีวิตของเรานี้อยู่ในไฟลัมคอดาตา โดยสัตว์ในไฟลัมนี้จะมีลักษณะร่วมกันก็คือ การมีอวัยวะที่มีชื่อว่าโนโตคอร์ด ไอ้ที่มันไว้วัดไข้ปะอ๋อไม่ใช่นั้นประหลอด การมีอวัยวะที่มีชื่อว่าโนโตคอร์ดอยู่ในช่วงหนึ่งในชีวิต สัตว์ตัวไหนก็ตามที่มีลักษณะไม่ตรงกับที่พูดมา ก็จะต้องไปอยู่ไฟลัมอื่นครับ
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าโนโตคอร์ดคืออะไร
ส่วนตัวอย่างของสัตว์ในกลุ่มนี้ เช่น มนุษย์ สัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมด และสัตว์ในกลุ่มเพรียงหัวหอม เพรียงหัวหอม ซึ่งการแบ่งกลุ่มย่อยจะเป็นในลักษณะนี้แหละครับ จากสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แยกเป็นหลาย kingdom จากหนึ่ง kingdom แยกเป็นไฟลัม และจากหลายๆไฟลัมก็แยกต่อไปเรื่อยๆอีก โดยยิ่งจำแนกลึกลงไปมากเท่าไหร่ ก็จะพบว่าสิ่งมีชีวิตในกลุ่มเดียวกัน จะมีลักษณะคล้ายกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ และเมื่อทำไปจนถึงปลายทางในลำดับสปีชีส์ พวกเราก็จะพบว่าสัตว์ในภาพนี้คืองูแสงอาทิตย์นั่นเองครับ
แล้วเราจะรู้ไปทำไมล่ะครับพี่ มันมีประโยชน์ยังไงล่ะ
ผมทราบว่าในห้องเรียนคงคิดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่จะให้ถามอาจารย์ไปก็กลัวโดนว่าอีก ทั้งๆที่จริงแล้วมันเป็นคำถามที่ดีที่สุดคำถามหนึ่งเลยครับ เพราะการรู้ถึงประโยชน์สิ่งที่เรียนนั้นสำคัญกว่าการจำเนื้อหาได้ทั้งหมด แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรซะอีก
ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด
อย่างที่บอกครับว่าสัตว์ในกลุ่มเดียวกันนั้นจะมีลักษณะเหมือนกันอยู่ และยิ่งลึกเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเหมือนกันมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งถ้าเป็นสปีชีส์เดียวกัน ก็จะมีคุณสมบัติแทบเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ เมื่อเราสามารถแยกชนิดของสิ่งมีชีวิตได้ เราก็จะเริ่มเห็นภาพขึ้นอีกเรื่อยๆ ว่าสัตว์ตัวไหน พืชชนิดไหนกำลังใกล้สูญพันธุ์ และพวกมันอาศัยอยู่ในที่แบบไหน เราควรจะช่วยเหลือมันอย่างไร นอกจากนี้สิ่งมีชีวิตบางตัวที่หน้าตาคล้ายกันมาก กลับอยู่คนละกลุ่มกันโดยสิ้นเชิง เช่น วาฬกับปลา เขียดงูกับงู ไปจนถึงตัวที่เราพูดไปแล้ว ในซีรีส์นักฆ่าแห่งสายน้ำ
โปรตุกีสแมนออฟวอร์
กับแมงกะพรุน ทำให้การจำแนกสิ่งมีชีวิต ช่วยให้เราเข้าใจสิ่งมีชีวิตบนโลกมากขึ้น และลดความสับสนลงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับมัน นอกจากนี้การใช้อนุกรมวิธานในการสื่อสารจะช่วยคนเข้าใจตรงกันมากขึ้นครับว่ากำลังหมายถึงสิ่งมีชีวิตตัวไหนเพราะสิ่งมีชีวิตบางตัวก็มีหลายชื่อเหลือเกิน นั่นเป็นเหตุผลที่เรามักจะวงเล็บชื่อวิทยาศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตที่พูดถึงไว้ในคลิปบ่อยๆครับ เพราะอย่างคลิป Portuguese Man of War ก็มีน้องๆมาทักว่าเราใช้รูปของ Blue Bottle หรือเปล่า ซึ่งน้องก็ไม่ผิดนะครับเพราะ Blue Bottle เป็นอีกชื่อหนึ่งที่คนไว้เรียก Portuguese Man of War ครับ ถึงจะพูดคนละชื่อแต่จริงๆแล้วเรากำลังพูดถึงสัตว์ตัวเดียวกันคือสัตว์ในจีนัสไฟซาเลียนั่นเอง หรือเมื่อพวกเราต้องการจะหาข้อมูลสัตว์ที่เป็นกลุ่มๆเราก็สามารถเอาข้อมูลไป search โดยใช้ชื่อกลุ่มได้ซึ่งในหน้าวิกิพีเดียของสิ่งมีชีวิตก็มักจะมีลำดับอนุกรมวิธานเขียนไว้ใต้รูปของสัตว์ตัวนั้นๆเสมอครับ แต่ก็อย่าลืมกันนะครับว่าข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตทั้งหมด รวมไปถึง channel ของเราเองนั้นก็เป็นข้อมูลที่คนหลากหลายรูปแบบเขียนขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น พวกเราอยากให้ทุกๆคนไตร่ตรองข้อมูลที่ได้รับมาเสมอและอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้มาเป็นจริงหรือเท็จว่าข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลเก่าหรือข้อมูลปัจจุบันสำหรับการอธิบายอนุกรมวิธานนั้นจริงๆแล้วยังมีเรื่องอีกมากให้พูดแต่สำหรับการปูพื้นฐานให้เห็นความสำคัญและเข้าใจจุดประสงค์ของศาสตร์นี้ข้อมูลในคลิปนี้คงเพียงพอแล้วครับสุดท้ายก่อนจะไป ทั้งน้องที่ยังไม่เคยเรียนเรื่องอนุกรมวิธาน น้องที่กำลังจะสอบน้องที่ตกวิชานี้ไปแล้วไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังดูคลิปของพวกเราอยู่นั้นพวกเราอยากให้ทุกคนรู้เสมอว่าศาสตร์ทุกศาสตร์วิชาทุกวิชามีจุดประสงค์ของมันมีประโยชน์ของมันอยู่เสมอรวมทั้งคลิปเราด้วย และพวกเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามว่าเราเรียนวิชานี้ไปทำไม ต่อให้ผู้ใหญ่คนไหนว่าน้องก็ตาม ไม่ต้องไปเถียงเขาครับขอให้น้องรู้เสมอว่าพวกเรา channel อยากทำอะไรก็ทำดีใจที่น้องตั้งคำถามนี้ครับและขอให้น้องจำคำถามของตัวเองไว้ค่อยๆหาคำตอบด้วยตัวเองแล้วสักวันหนึ่ง เราจะเห็นเองว่าประโยชน์ของมันคืออะไรครับ รับรองว่าคำตอบที่ได้มาจะต้องคุ้มค่ากับคำถามแน่นอน
Channel เรามี Twitter แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามกันอย่างใกล้ชิด ก็ follow กันมาได้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe Channel อยากทำอะไรก็ทำและเพจอยากทำอะไรก็ทำกดเลยครับเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ